โอ้พี่น้องเอ้ยมาเจอแม่ค้าขายเครื่องหิมทางอีกแล้วเนาะสบายดีแม่ขายหยังน้อนี่
ขายผักขายนี่เลย
โอ้
ขาย
เฮ็ดบ่มีบ่ช่วงนี้
บ่บ่มีบ่คือว่างนั้นได้
โดย
ว่างนั้นละมี
เป็นห้านข้างแน่แล้วบัดนี้เนาะมาตะกี้ยังขายอยู่ขี้ดินอยู่ <laughs> ป้าพี่น้องเอ้ยมากอกขายในได้ใช่นี่
ตกห้าพัน
อืมเมื่อ
ไปเลยลูกเอ้ย
ตำเชเจล
พอได้อันซื้อมาเพชรประเดะเป็นนัวกินแต่ละมื้อแล้วก็เขาบ่พอแล้วเพื่อนเด็กมากันแล้ว
บ่ ซื้อหมักเพชรเอ้านี่นี่ได้ใช่หมักเพชรนี่ได้ใช่
เขามาขายยายเอ้ย
ซื้อแล้วมาขาย
อ๋อ
บางมื้อก็ขาย
โดย
บางมื้อก็ได้หิ้วเมื่อ
ของธรรมชาติบ่เลยบ่แม่น
อืมผมให้ผู้แหละนี่นะ
อืมแบบบ่ได้ซื้อได้หยังมาได้เนาะ
อ๋อ
โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยอืมอืมเพิ่นก็ลงรถสิบลงสิบล้อมาซื้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแวะมาซื้อหมักไม้หมักตอกเมื่อแกงว่าซะโอ้อืมอ่าพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ก็เฮ็ดเป็นกองเป็นกองแต่ว่าก็บ่จะงามปานใดอันนี้เนาะอ่าโดยคือรุ่นพี่น้องเอ้ยโอ้สบายดีขายกองเท่าไรหน่อไม้นี่กองละห้าพันโอ้ไม่ค่าก็ขึ้นหน้าขาวแท้ <laughs> เอ้าหนีไปใช่น่ะ <laughs> โอ้บ่ขายบ่ซะ <laughs> พี่น้องเอ้ยอืมไม่ค่าเพิ่นบ่กล้าเข้ากล้องอายบ่โอ้โดย <laughs> โดยอย่าเด้อสาวว่าสิซื้อซอยอยู่เนาะโอเคพี่น้องเอ้ยเพิ่นอายไม่ค่าก็อายว่าซั่นอืมไม่ค่าก็คืออายกล้องบัดนี้ <laughs> อืมเอียนขายตัวเท่าไรใส่เอียนอืมคู่ละสามสิบพันกีบว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอียนเนาะหรือว่าปลาไหลหั่นแหละอืมอืมใช้มีกงมีกบนำบ่
กบกะเบิดแล้วกบ
เบิดแล้วโอ
มัน้มีกบมันนี่ฮะ
โดยโดย
กบสองสามคุก
พี่น้องเอ้ย
ไอ้เรื่องสามพันห้าห้าพันนะ
อื มมีเบิดพี่น้องเอ้ยมักนอกมักนาวอันนี้มักนาวก็ธรรมชาติบ่
เออผู้เอาอยู่ในไผ่น้ำนา
อ่า อันเท่าไรใช่ไหม
จานห้าพัน
อืมห้าพันกีบพี่น้องเอ้ย มีแต่เครื่องธรรมชาติคักได้แบบนี้เนาะ ห้าพันกีบก็ประมาณ
ได้ค่ะ ไปเปลี่ยนจ้ะ
สิบกว่าบาท
มันให้แต่ใบนี้ก็เอาไว้นี่เลย
พี่น้องเอ้ยประมาณสิบบาท
จะพานสั่งคือว่าเงินน้อยนะไปก็มีแล้ว
เอ่อ จานละสิบบาทเนาะ อืมอันนี้มักบวบเหลี่ยมบ่
ปากขน้อยไอ้
มักขะน้อยเฮ็ดได้เฮ็ดได้ได้กินอันนี้
แม่น
สองมัดละสิบบาท
แกง แกงก็ได้นึ่งก็ได้เอาแต่ละผู้มาก
มันคล้ายๆคือมักบวบนี่บ่
แม่น
โอ
คล้ายๆคือหมกบวบ้ ข้าวแกงข้าวกระปอกก้านนี่ออกเลยเนาะปอกเลี่ยมนี่ออกนาย
โอ้
หากสว่าน้องละเซฟคนนึงหมกบวบ
แซ่บกว่าอีก
อืม
เอ้าซั่น คักแล้วซั่น
เซฟคนนึงหมกบวบเด้มันหอมมันหวาน
มักเคยมักมัน
เอา
อัน้นี้นึ่งแล้วมันใช้เป็นน้ำมันจางได้
อืม พ่อไปตายอยากเอามาหนึ่งกินกับแจ่วกบแท้เนาะ
อ้าวเซฟเลย
อืมขายได้ได้นี่ฮะ
สองพันห้า
สองพันห้าพัน
แม่น
อ่าเอาเอาเลือกมาเนี่ยใช่เอาเอาหมักอ่อนๆเด้อข่อยหมักอ่อนๆ
นอนแล้วเป็นคือ
อืมเอา
แม่มันจะแซ่บทำ
เอาจักจัก จักสิบพัน
อ่อนนะ
โดย จะปลูกเองบ่นี่
ปลูกเอง
อ๋อมากยังก็เอาไหมดู
มังขะน้อย
มักขะน้อย
แม่
ห่วย
บ่แม่นขน้อยตัวสั้นกินดิบแต่ไหนขน้อย
บ่เคย
เออ
ดิบ
อ
อ่อน
ต้องแก่มานึ่ง
ื ม มักขะน้อยพี่น้องเอ้ย
แม่น
สร้างว่าแท้
ขน้อยตัวสั้นนึ่งนะต้องกินดิบ
อื ม
เจ้าเพิ่งเจ้ากับพวกเรียบแล้ว
โดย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 
เอาพักนี้มันยังใช่คนเดียวยัง
อืม ฮะ
เอาพักนี้มันยังคนเดียวนี่
ผักหยังอันนั้นน่ะ
กับพาย
เอาผ้าอย่างนั้น
ผักพาย
เออสองมัดสามมัด้ห้าพัน
โอ ว่าเป็นตาย้านแท้
เอ๊ะ
ผักพายว่าซั่น มะกอกนี่เด้สะของไผนี่
ของห้าพันของเจ้าเจ้ามีคนมาบา
อืมเพิ่นฝากบ่
เออ
โอ้
เดี๋ยวได้เงินของอุ้มมูลแล้ว
อืม
เออไม่จะดีได้เออ
เอามาปอกเอาไม่เน่าดีกว่า
หันไปเพราะว่ากับสีเมื่อแล้วเพราะว่า
ยังยังไม่ได้ถ่ายเลย
อื ม โดยพี่น้องเอ้ยมะกอกเอามะกอกซอยจักถุงก็ได้เนาะ
เอาแม่บ่ช่วยแม่เนาะนี่พักอันนี้จามัด
อ่า ของ มันเฮาบ่เคยกินอันนี้มัน
ว่าจะจะแม่
กินแบบไรอันนี้
เมื่อเฮากินดิบก็ได้
ช่วยแม่กว่าลูกเอ้ย
กินดิบก็ได้กินสุก
ฮะ
ช่วยไม่ไม่กูดีกว่าทำไมหาจักชิบจักเช้า
ก็ได้
กองเท่าไรน่ะไม้
แม่ขายสามกล่องชิบช่วยแม่ก็รู้
สามกองชิปอืม
เอาช่วยแม่เนาะ
เอาเอาเอาจักครึ่งกองก็ได้
ฮะ
เอาเพิ่นก่อนสิบพันนั่นแหละ
แม่แม่ไปช่วยน้อยนะไหมช่วยน้องดีกว่า
ฮะใช้หน่อไม้หน่อไม้เจ้า
เอ๊ะ เอ๊ะทำไมน้อง
ขายได้ได้ใช้หน่อไม้เจ้า
ก็ขายคือแม่ขายให้แล้วสามกล่องทิปน้องก็ขาย
อืมเอาซอยจักสาวพันก็ได้ไหม อืม
อาจจะน่าแหละปัดมันแดงฮะ
เอาตรงงามๆนะแม่เด้อ
จะจับอายุเก่าบ่
ฮะ
จับนี่เนาะแม่เนาะ
เออจับฮะ
โดยอันใดก็ได้แล้วแต่แม่เชียวให้แหละ
เอามาจับ
โดยเอาซอยจากสาวพันเด้อ
อ่าน้องเคยแน่เนาะ
อื ม
ก้อยแม่ดีกว่าเนี่ยมาพักนะ
เออใส่ผู้ละชิปละมา
ใส่
เนี่ยจ้ะมาพักตรงนึงนะ
ของไม่มักพัก ขายมักพักบ่เจ้าน่ะ โอ
หน่อไม้ก็ขาย้นี่สามของชิด
เออเออเอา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 
บัดแม่บัด
ก้อยแม่เนี่ย
เอาเอาซอยก็ได้เอาซอยซอยคนละสิบละสิบก็ได้
ซอย แม่ก็ซอยได้กว่าสิบพันนี่ยังสามกองเออเออ
เออเอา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  เอาคนละสิบก็ได้เด้อ
เออขอบใจหลาย
เออ เอาเอาก็ได้
เออขอบใจเลย
พ่อไปขายให้ลูกสาวค่ะสิคะ
เออปันเดียวเลย
โอ้ มันจะเหี่ยวเลยเนาะแม่เนาะ
เออเหี่ยวอะไรรู้เอ้ยเป็นทิพ
ป้าโธ่พี่น้องเอ้ย
ไม้บ่เรือมาพักนี่
ฮะ
เป็นทิพแล้ว
มักพักมันมีอยู่แม่ในเฮือนหันกันยังบ่ได้
ไม้ซอยแม่เนาะ
เอาหน่อไม้ก็ได้สิบพันมา
เออช่วย
เอ อ
ขอบใจทุกเอ้ย
<laughs> เออซอยก็ได้ซอยเบิดเนาะ
เออ
เอาใช่ใช่กระจาย
อ่าอ่าโดยมัดมัดถุงให้เฮาเด้อแม่เด้อ บ่ได้จะมันเหี่ยหั่นนะ อืม โดย
ใจ
บ่ได้มันแล้วมันจะเหี่ย อืม
อันนี้มาส่งถ้วยน้อยเอามาใส่นี่ใส่เดียวนี่
โดย ฮะ อ่าได้มัดเอาก็ได้บ่เป็นหยังดอกอืม โดย เอียนนี่ของไผใช่เอียนอันนี้เนาะ
แม่นี่แหละ
บ่คู่เท่าไรแม่
สามใส่เลยประเทศ
อ๋อสามสิบพัน มันมีบ่องปล่อยอยู่บ่แถวนี้ มีมีหนองมีคลองอยู่บ่ทางหน้า
แม่ อ่าเอาเข้ากันเท่มาซื้อ
เพราะว่าอยากซื้อเนี่ยไปไปซื้อไปปล่อยพี่น้องเลย
ขอบใจเลยหมอให้จะ
แล้วมันทางหน้านี่เขาจะเข้าจะว่าเข้าในเมืองเลยยันบ่มีหม่องปล่อย
เออชกหลาย
เออ โดย อันเท่าไรเนาะ เดี๋ยวปังไว้ก่อนก็ได้บ่เป็นหยังเออเท่าไรเนาะ
อันนี้ที่เราจะได้อันนี้
ฮะ
สี่สิบบ่ห้าสิบสี่สิบ
เดี๋ยวจะขายชาวมันบ่ไปเอาชาว ของน้องละเศร้าพอดีเป็นสาม
อืม อืม
ของ
ที่เข้ามาขาหน่อย
ของแม่ละสิบ
โดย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 
เอาไปกระซิบ
แรกกินเพิ่นเอาชาจงว่า
อืม
แล้วช่วยแม่ได้แล้ววะ
ปันของแม่แม่ว่า
ช่วยทุกคน
เอาอัน
อันผู้สาวและทอนเอาเงิน
สี่ห้าสิบพันไม้ฮะ
โดยโดยบ่เป็นหยังของเรานั่น
เขาค่อยได้คุยกับแม่เศร้าอันนี้มาขาน้อยทิพย์เป็นสามสิบ
มันเป็นเป็นเป็นหกสิบเนาะ
โดย
อันเจ้าเอาให้เราอันคนละสิบพันเด้อ
โดยโดย
โดยเออ
ดีใจลูกเอ้ย
ของแม่พี่สิบพัน
นั่นแหละมันมันคนละสิบพันอ่ะแต่เขาให้เจ้าก่อนแล้วก็ของเจ้าเนี่ยยังเหลือเหลือสองคน
ขอบใจเด้อบักล่าเด้ออยู่ดีมีแห้งให้ฮักให้มีก้อย
โดย โดยสาธุ
เด้อ
ช่วยอะไรเนี่ยก็บ่ได้
ช่วยพวกเราสิบล้านดีแล้ว
<laughs>
แม่ผู้นี้บ่ช่วยได้แม่ผู้นี้ได้พ่อช่วยเอียนนั้นนี่
โดย อ่าพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวสิซื้อซอยซื้อเอียนซอยแม่เพิ่นจะขู่เด้อแม่เด้ออ่าสิเอาไปปล่อยให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เพราะว่าทางเอ้ยเพิ่นว่ามีมีห้วยเนาะข้างนั้น
นี่แหละห้วยนี่แหละห้วยนี่ก็ไกลนึงห้วย
อื มบ่ตายที่เพื่อไปฮอดเนาะแม่เนาะ
เอ้ยมันจะไปตายมันตีง่วงอยู่
ใกล้ๆนะบ่เสี่ยงไกลๆนี่
นี่นาใกล้ๆนี่นี่พักเงินนี่ไปนี่เนาะเอียน
โอ้ ใกล้ๆนี่รถเลย
เออดู
โอ้เอาตัวนี้เด้อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ไม่อย่าง
โดยเอียน
เอียน นี่มันจะไปตาย
ปลาไหลพี่น้องเอ้ย อืม
ไปตะโพนลงเลย
ปลาไหลปลาลื่น
อืม
ทงทะเลปลาหันไอ้
แพงนกสิบห้าพันไหน
สิบห้าพัน โอ้ พี่น้องเอ้ย อืม โดย มีปลาอย่างนี้นี่เนาะ
อันนี้บ่
โดยเพิ่นมาขายลูกปลาได้พี่น้องเอ้ย
ปลากินหญ้า
โอ้ตายเบิดเลย
ยังบ่ตายไอ้มันนั่นน่ะมันห่อนซื่อ
มันฮ้อนซื่อๆมันบัดซื่อๆบ่
มีปลากินหญ้าปลาปาง้
โอ
ปลากินแหลม
เออ
นี่หาขายเลยหาถุงนึงเมื่อกี้ก็เลย คัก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 
ปลาปลายังหลายที่สุดในนี่ข้อยจะได้ปริมาณหลาย
ปลากินหญ้า
ปลากินหญ้าบ่ประมาณจักโต
ประมาณ บุรุษละสี่สิบหรือห้าสิบโลเนี่ย้
โอ
ปลาปลาอยู่น้อย
โด
คิดคิดบางร้อยหนึ่งอันนั้นเนาะยังไม่น้อยเดียว
เออ
อืมประมาณสี่
เขาซื้อปีกไก่ดิฮะเขาซื้อสามร้อยนะ
นี่นี่ ตัวนี้เบาเว้ย
นี่น้อยอีกนะ
ประมาณสี่ห้าสิบโตว่าซั่น
ขน่อยก็กินจักไม่แล้วขน่อยก็ได้
อืม โอ้เอาเอา
โอ้อันยะเลยเนี่ย
บ่ พี่น้องเอ้ย มันสิไปตึกถึกโต้งเพิ่นประจักนี่เนาะ <laughs> น้ำเด้อเว้ย
ถึกตรงกันที่แหละปั้นก็ใส่นะ
โอ้ โอ้ยบ่ดีเป็นไรเลย
บุยตรงยำเนี่ยบุยเหรอ
อืม โดยเอาเอาซอยจักสองถุงก็ได้ เออพอได้ไปปล่อยนี่
แม่ค้ายืมมีดหรือก็แม่ค้ามีบ่
อืม บ่รถก็คักแท้เต้งเอาบ่ไอ้นี่
จ้างเขาได้นี่สองแสนผู้ใด้
โอ อันฮู้เจาะฮู้นี่สองแสน
เจ้าหูยิบเบาะใหม่อีกไหน้
โอ ยพี่น้องเอ้ย
บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
คือเฮ็ดมันมันบ่มีหม่องใส่น้ำบ่คือว่าเฮ็ดคักเฮ็ดนี่แฮะนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เวลามันนั่นเครื่องไรกูอยากแก้แล้วเบาเว้ย
อืม โอ
ยาก้แล้วมันลำบากแล้ว ยันไปบ่ทันหมู่นี่แล้ว
โดย โดย
ไปบ่ทันหมู่แล้วบ่ได้ขาย
อืม
นั่นนั่นในความหมายของข่อยนั่นแหละ แล้ว
ไปขายเบิดมื้อบ่อ้าย
มืดมือเลย
มื้อละจักถุงเบิด
เอามาร้อยสิบถุงยังถึงนี้เนี่ย
อืม
ยากยากแน่มือนี่ก็
มือนี้มือมือมืออันเล็กออก
คือว่ายาก
บุยคนซื้อซอยนี่แล้ว
เออมือเล็กออกขายยากวันจันทร์โอเอได้ลงเงินขายเครื่องในค้าขาย
อืม
เละเลงออกมานี่ปะ
อยู่ยาก
บาดมือบาดมันกับมันบ่าวเอ้ย
อื
บาดบ่มันคือบ่มันนั่นแหล้ว
ม โดยโดย ลังเทื่อมันบ่เบิดเฮ็ดได้ได้นี่
ก็เมื่อทรงเท่าแก่ขึ้นแล้ว
อ๋อมันบ่ตายบ่ใช่
บ่ตายไม่มีออกซิอยู่นี่
โอ้
ส่งมาคืนเฮาก็บ่ได้เงินแล้วเฮาก็ได้เงินสำหรับขายอยู่แล้ว
โดยใครอยู่ส่งคืนได้ยันว่าส่งคืนบ่ได้เต็มที่แล้ว
ได้แล้วได้ได้
อ๋อ
หับปากกันหน่อยเด้
โดย
คือว่า
บ่นั่นก็ได้ที่บ่มัดก็ได้ที่อ้าย
ขึ้นขึ้นเขากำไรเฮา
โอ
นั่นอาจจะ
้ เพิ่นให้เพิ่นให้ได้ได้ธงในใดเพิ่นขายเบิดจักธงจักหยังเพิ่นให้
ได้ เพิ่นหับคอยหับมานี่บ่
เพิ่นไล่แบบใด โดย
คอยไล่มาเนี่ยก็ละทงสิบพัน
อ่าไล่กำไรธงละห้าพัน
แม่นบางมื้อก็ได้
โอ้
ค่าลูเฮียนเท่านี้ซะ
โดย
น้ำมันก็แพง
น้ำมันนี่เติมมือเท่าไรนี่ไปเบิดมือ
คันซ้ายเนี่ยก็ประมาณอยู่แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
แสน
ฮอดแสนเลยเติมน้ำมันรถจักรก็เดี๋ยวนี้เนาะ
โง่
อ๋อโตพี่น้องเอ้ย
ใครได้จะแสนหนึ่งคอยไปทางแบงค์ลักเช้ากลับมาสามแสนห้าผม
อ๋อไปฮอดทางแบงรักเช้าเพราะว่ารถอันนี้ฮะ
บ่ได้ไปมื้อนี้นะ
อ๋อโต
บ่ไหวมันฮ้อน
ลึกพิโรแท้
บางเทื่อก็ได้แต่ค่าน้ำมัน
เออแม่นนั่นแหละนี่เนาะ
เนาะ ลิตรอีกสิบเก้าสามพันแหละ
เออ
เจ็ดสิโนนี่ถึงกับมันนี่
แม่น
ทางแบงค์ไปเช้าบ่ได้
อืม
เช้าเลยได้ไหนกูจะรอดได้
แถวซิโนแถวซิโนยังอยากสิบเก้าอยู่
เจ้าอยู่
โดย
เพราะยังเพราะว่ามันใกล้ปั๊บก็จะมาให้เนาะ
อืม โดยพี่น้องเอ้ยมา
เรียกชีพไปวันๆนี่แล้ว
อ่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบ่
แม่นละบ่าวเอ้ย
โดยเขาทำโรงเรียนอยู่บ่ลูกเต้าก็ได้
การเราสิเข้ามือนี่แล้ว
โอ้ อยู่บ้านเมืองไหนเจ้าน่ะ
คอยได้บ่
โดย
อยู่เมืองอุทุมพร
เอ้า ซิโน่พูบ่
ที่น้องไปแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ยใกล้กันพอแล้วซั่น เนาะ
อยู่ไส
เฮาก็อยู่บ้านโคกใหญ่แล้ว
ฮะ
บ้านโคก
ซิโน่นี่บ่
เอ้าก็อยู่หั่นนี่ใกล้ๆซิโน่หั่นแล้ว
พวกบ่ไหวเนี่ย
โคกใหญ่โคกหวายใกล้ๆกันนั่นแหละ
เจ้าอยู่ซิโน่บ่บ่ไหวเนาะ
แม่น
นั่นนั่นบ่จ้ะ
ฮะ
นั่นนั่นเนาะ
เอ้าบ่จักกันแล้วบัดนี้อยู่ใกล้กันกันเนาะ
เนาะ
แต่อยู่ในตัวเมืองซิโน่ได้บ่
บ่อยู่นอกซิโน่พุ่นแหละ
บ้านหยังเอ้า
บ้านทำผ้าเขาอยู่
บ้านทำพระโอ้ยเอ้า
เขาลงลงเงิน
ผ่านไปอยู่คุมื้อเมื่อวานนี่ก็ผ่านมาอยู่บ้านทำพระหั่น
โอ้นั่นนั่นเนาะ
โดย
โอ้จะไปหาเอาหา รายการบ่
แหมคือเป็นแหนบเป็นแหนบอยู่เบิ่งหั่น
เป็นแหนมสักแหนมแปดสิบพันน่ะ
อ้าโธ่ เบิดเท่านั้นแล้ว โดย
ขอบใจขอบใจขอบใจหลาย
อ่าไปชานพี่น้องเอ้ย
โอเคโอเค
เดินทางไปต่อก่อนบัดนี้
สมพรปรารถนาเด้อเอาขอบใจหลาย
ไปปล่อยปล่อยปลาก่อนเนาะประมาณเจ็ดแปดสิบตัวเนี่ยนะ
เจ้า เห็น เห็นคอยอยู่ที่เนาะถ่ายเนาะเห็นเนาะ
ฮะเห็นแล้วเจ้าก็ไปเบิ่งเด้อในโทรศัพท์เด้อ
โทรศัพท์บ่
โดยอ้ายชื่อประชังบุ
ซอกยังน่ะ
ฮะ
ซอกยังน่ะ
<laughs> บ่เตียงทอง
เออ คอยซื้อบ่คำลาคอยน่ะ
บ่คำลา
บ่คำลาตะพะ
โอ้บ่คำลาขายลูกปลาเนาะ
โดยโดยโดย
โอเคโอเคไปฉัน
ซอก ซอกยังนี่เบาเนี่ย
บ่เตียงทอง
ซอกโทรศัพท์บ่
แม่ใน YouTube เด้
โอ้ เมียขอยแล้วก็เมียขอยก็เบิ่งก็เบิ่งก็เมียเมีย
เจ้าบ่ได้เบิ่งบ่ซะ
มีแต่เมียเขาละเบิ่งกันล่ะ
โอ้
โอ้
โดย
ส่องเสียงทองเนาะ
โดย
เออใช้เมียเบิ่งแรง
เออเอาเอา
เจ้าเจ้าเอาขอบใจโอเคเอา
ให้แต่เมียเบิ่งเจ้าบ่เบิ่งนำบ่
เจ้า
โดยเอาเอาขอบใจหลายๆเด้อ
สิเบิ่งนำกันแล้วมื้อแรงเลย เจ้าเจ้าเอา
โดยโดยโดย
เอออยู่ดีไม่แห้ง
เจ้าเจ้าเจ้า อืม
งามลอย
โดย เออโดยเอาคือเอามาขึ้นรถนะเฮานี่อันอย่าลืมหมากอันนั้นเฮาเด้อ หมากหยังอันน่ะ
เอียนเราเราอันนี้แม่
ฮะ เออค่าเอียนเรา โอ้เกือบมันโกงเอียนเราแล้วบัดนี้เนาะเอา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 ไม่
ขอบใจได้เด้อ
ไม่ตู้โดย
บ่เตียงมาซื้อสร้อยบ่ห้องไม่เท่าเนาะไม่เท่าเมื่อนี่
รวย ถือเลยเอียน
มีหยังกันน่ะ
ดไม้ลาวนี่แหละเราเมื่อเราเมื่อนึ่งข้าว
อื
ซื้อสร้อยลาวนะกว่าอาย
ม เอาเอาสาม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 า
โอ้ยเฒ่าแก่ใจดี
เอาโดย แล้วบ่มีเงินเติมน้ำมันแล้วพี่น้องเอ้ยมันมีแต่คนให้ซอย ซอยเบิดล่ะ เมื่อวานนี่ก็ขึ้นเชโปนกับหน่อไม้ยัง สองกระสอบอยู่เพื่อน
ไม่ได้ไปตกเนี้ย
โอ้แต่อยากซื้อซอยอยากอุดหนุนอะไรเนาะ
แก้วก็ได้อายเอ้ย
ไม่ได้ไม่ตกไว้ควรเฮานะมันเป็นเดือนสี่เดือนห้า
อื ม โดยโดยโดย
อะไรเงี้ยเฮาคำเฮามาขายตรงพัน
อ่า
ขายขาย
มันอยากเหี่ยวเลยเนาะ
เออมันอยากเที่ยว
เหี่ยวแห้งคัก
เ
อาย
ไรเหี่ยวฮะ
ออ พี่น้องเอ้ยมันต้องแกะเป็นบ้องเป็นบ้องแล้วต้มแล้วแบบ อืม เท่าไรก็ทั้งเบิดนี่
ของเพิ่นเอาสิบห้าพันจะได้บ่เตียง
โอ้โดยเอา ช่วยเราก่อนพี่น้องเอ้ยให้มันเบิดซะ อืม
มามือนะทอด โอ้ยบ่เตียง
อืมอ่าโดยอ่ะ อ่าเดี๋ยวเด้อสิบห้าพัน
โดย ขอบใจเด้อ
โดยโดยโดย ไปซะพี่น้องเอ้ยกินแต่หน่อไม้นี่แหละมื้อนี้
เงินตัวพวกนี้
พอแห้งแล้วกระเพาะขึ้นบ่เป็นง่ายเนาะ อ่า โดยมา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 
ทั้งกระเพาะขึ้นกับเอิญมาหาบ้าพญาน้อย
อืม เอา มียาดีกระเพาะบ่ โอ
นี่อยู่ห้องกระตันนี่
้ โดยพี่น้องเอ้ย เอาเอาเอาสั่นไปป้าเด้อขอบใจได้หลาย อืม
ขอบใจเด้อบ่เตียงเด้
โดยโดยขอบใจได้หลายพี่น้องเอ้ย
อ
อืม ไปเดินทาง เอาปลาไปปล่อยกันมีห้วยอยู่ข้างหน้าพุ่นนะ ปลากับเอียนพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ปลาเตียงก็เห็นห้วยแล้วอยู่ข้างหน้านี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ามันก็เป็นมีแต่ห้องแต่ห้วยแถวนี้พี่น้องเอ้ยส่วนหลายมันบ่ค่อยมีน้ำซีเนาะ ปลาเตียงสิเอาเอียนพี่น้องเอ้ยกับอันน่ะ ปลาเนาะปลา จำนวน ประมาณหกสิบเจ็ดสิบตัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปปล่อยนี่แหละ มันเป็นน้ำที่ไหลเนี่ยพี่น้องเห็นเนาะ มันเป็นห้องสายน้ำพู โอ้แล้วก็ไหลลงไปพุ่นเลยพี่น้องเลย ลงไปจากอันนี้คืออ้นห้วยเนาะจากห้วยก็ลงไปสู่เซ แล้วก็สู่น้ำคลอง แล้วก็ออกทะเลพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย อืม มามาเตียงกับสิปล่อยเอียนหรือว่าปลาไหลก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าไปบัดนี้ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปไล่อยู่บ่นี่ นี่ เออเอาไปสี่ตัวพี่น้องเอ้ย สี่ชีวิตไปเลยแน่ ไปไปแล้วไปไปไป โอเค อ้าว ไปให้วิทย์ให้พ้นเด้อบัดนี้เด้อ อย่าให้มนุษย์จับได้ได้ มาพี่น้องไอ้โตมาก็เป็นป่าบัดนี้เนาะ ป่ากินเนี่ยโอ้ยอึบ มา อ่าลูกหน่อยลายเลยพี่น้องกู ไปโอเค ไปเลยไปเลย เออ เป็นปลาเพิ่นเอามาขายเนาะลูกปลาพี่น้องเลย ถุงหนึ่งเป็นประมาณสี่ห้าสิบตัวว่าซั่น โอเคอ้าว ไปไปบัดนี้ ให้ตลอดปลอดภัยเด้อ อย่าให้ผู้คนจับได้เนาะ อ่าโอเคไปเลยบัดนี้ น้ำก็เย็นเย็นพี่น้องเลยเนาะ น้ำห้วยน้ำห้อง อืมธรรมชาติไหลลงมาตะ พุ่นแหละตะป่าพุ่นแหละก็ลงไปพุ่นแหละพี่น้องเลย ไหลไปเรื่อยๆเนาะเป็นน้ำทราย ห้วยทรายห้อง ไปบ่เตียงกับสิขอตัวไปต่อ ต่อก่อนบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้งใหญ่ๆใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่น ฝากเงินมาไว้ให้บ่เตียงซื้อ สัตว์ปล่อยมีหยังก็ได้ว่าซั่น เนาะก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้ออาให้มาสำใดก็ขอให้กลับคืนให้อ้ายร้อยเท่าพันเท่า สาธุเนาะไปเฮาก็ไปก่อนพี่น้องเอ้ยไปไวมาไวบัดนี้บ่เตียงก็สิพาไปเวียก ก็แวะเจอระหว่างทางก็เลยซื้อปล่อยให้เพิ่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้บุญได้กุศลหลายเติบมื้อนี้ก็เกือบร้อยชีวิตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าเจ้าเนาะ ไปเดินทางต่อนำกันบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนนะพี่น้องเนาะ